สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CK ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่246ย่านการค้าเมืองผีแดนต้องห้ามปักษาราชัน 2 สายตาของสวีชิงเบนจากศีรษะพระนั่นพึมพำอยู่ครู่หนึ่งก็หันไปมองรอบๆเขาเห็นผีที่ทั่วทั้งตัวเหมือนกระดาษแป้งเปียกเดินพลางถือพู่กันวาดตาบนใบหน้าไปด้วย อีกทั้งทั่วร่างยังเปียกโชกทุกที่ที่เดินผ่านหยดน้ำที่หยดลงจากร่างก็เกิดเป็นแมลงผีหกตาเดินตามไปด้วย และยังมีผีตัวเล็กที่เหมือนเด็กอายุ3 ขวบตาแดงหูยาวตัวดำแกมแดงวิ่งเล่นอยู่บนพื้น และบนสิ่งก่อสร้างที่ห่างไปไม่ไกลตรงนั้นมีแมวไร้ขนหมอบอยู่ในกรงเล็บมีศีรษะโชกเลือดสีสหนึ่งกำลังเลียอาหาร หมอกดำลอยบนตัวมันมองออกว่านี่ก็เป็นภูตผีปีศาจประเภทหนึ่งเช่นกัน ส่วนร่างที่ไร้ศีรษะร่างสัตว์ป่าโครงกระดูกยืนหรือกายหมอกหลายหัวมีเยอะแยะมากมาย บ้างก็ลอยบ้างคลานบ้างก็นั่งอยู่บนเงาผีตนอื่นบ้างก็ลอยผ่านไปกลางอากาศแล้วก็มีแปลงเป็นหน้าผีนับไม่ถ้วนกัดทึ้งซึ่งกันอยู่ที่ระดับเหนือศีรษะหัวเราะไร้เสียงพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว อีกทั้งบนเงาของทุกตนยังแผ่ความเหี้ยมโหดดุร้ายยิ่งแผ่ความหิวกระหายออกมาเมื่อสวีชิงได้สัมผัสกลิ่นอายที่พวกมันแผ่ออกมาก็ยิ่งระแวดระวังมากขึ้น เขาคอยสังเกตร้านข้างทางระหว่างเคลื่อนไปข้างหน้าตอนนี้มองหาของที่ตัวเองต้องการ และทั้งถนนดูคึกคักมากเงาผีสัญจรไปมาทั้งนอกและในร้านค้าก็เช่นกันแต่กลับเงียบกริบไร้ซุ้มเสียง สวีชิงเงียบไม่ส่งเสียงเช่นกันเคลื่อนไปข้างหน้าก็ใช้วิธีลอยตอนนี้สายตากำลังสำรวจมองร้านค้าจู่ๆจิตใจของเขาก็สั่นไหวเล็กน้อยหันหน้ามองไปข้างหน้าอย่างเย็นชา ข้างหน้าของเขามีผีหน้าสัตว์ที่ประคองคางของตัวเองเอาไว้ทั่วทั้งร่างดำเน่าเฟะเดินมาหาเขาท่ามกลางกลุ่มผี กลิ่นอายเหี้ยมโหดแผ่ซ่านออกมาจากร่างแปลกประหลาดดูท่าแล้วเหมือนจะชนสวีชิง ดวงตาสวีชิงไม่มีระลอกคลื่นอารมณ์ใดๆไอพลังประหลาดตอนนี้ก็เข้มข้นเป็นอย่างยิ่งหมอกที่เกิดขึ้นยิ่งแผ่ซ่านในขณะที่พุ่งพล่านก็แปรเปลี่ยนเป็นใบหน้าผีเหี้ยมเกรียมพุ่งไปหาผู้มาเยือนสยยิ้มในดวงตาฉายความละโมบและความกระหายออกมา ใบหน้าผีคือเจ้าเงาแปลมานับจากที่มาที่นี่มันก็อยากกัดกินมาโดยตลอดแต่สวีชิงไม่อนุญาต ดังนั้นมันจึงทำได้เพียงควบคุมตัวเองและตอนนี้ในเมื่อมีผู้มาปะทะหาตนทำให้มันตื่นเต้นยินดีเป็นอย่างยิ่ง จึงไม่รอให้สวีชิงลงมือเห็นผีหน้าสัตว์ตนนั้นมาด้วยจิตมุ่งร้ายใบหน้าผีที่แปรเปลี่ยนมาจากหมอกก็พุ่งออกมาทันทีอ้าปากมือหมากลืนอีกฝ่ายลงไปในคำเดียว รวดเร็วเป็นอย่างยิ่งเพียงพริบตาเดียวผีหน้าสัตว์ตนนั้นก็หายไปโดยไร้ร่องรอย หมอกผีกลับไปอย่างพึงพอใจ สวีชิงเงยหน้ามองเจ้าเงาในหมอกแวบหนึ่งไม่ได้สนใจเคลื่อนไปข้างหน้าต่อ ภาพนี้เป็นเพียงแค่ฉากเล็กๆฉากหนึ่งเท่านั้นเงาผีรอบๆเห็นจนชินตาไม่สนใจ ก็เป็นเช่นนี้เองสวีชิงเดินอยู่บนถนนนานมาก ในที่สุดก็หาร้านหนึ่งเจอ ของที่ขายที่ร้านนี้เป็นพิษร้ายแรงต่างๆพิษประเภทนี้ไม่อาจจับต้องได้คล้ายหมอกประเภทนั้นแล้วยังมีบางอย่างที่เป็นมายาถูกผนึกเอาไว้ในหัวผีสีเขียวแต่ละหัว ดังนั้นเมื่อมองไปของในร้านล้วนเป็นหัวผีเล็กใหญ่มากมายลอยอยู่แต่ละหัวกำลังยิ้ม สวีชิงกวาดตามองไปหลังจากที่สำรวจอย่างละเอียดแล้วก็พอใจ สิ่งที่เขาจะหาจากที่นี่ก็คือพิษที่ร้ายแรงเป็นอย่างยิ่งประเภทนี้ และพิษประเภทนี้ส่วนมากไม่สามารถจับต้องได้อีกทั้งผู้มีชีวิตนอกเสียจากจะมีเคล็ดวิชาพิเศษไม่เช่นนั้นแล้วก็ยากจะเก็บเกี่ยวมีเพียงสิ่งประหลาดเท่านั้นที่สามารถสัมผัสได้ สวีชิงเงยหน้ามองเจ้าของร้าน หน้าตาเจ้าของร้านเหมือนมีริมฝีปากแดงดุจชาติดวงตาราวกระจกมีเขายาวที่หัวหลังมีปีกเนื้อสีเขียวครามเมื่อกางออกมีขนาดจ้างกว่าๆและมีหางเหมือนเสือดาว มันก็กำลังสังเกตสวีชิงเช่นกันและหลังจากสบตากับสวีชิงแล้วก็อ้าปากใหญ่เหี้ยมเกรียมเหมือนว่ากำลังยิ้มน้อยๆสวีชิงสงบนิ่งมือขวายกขึ้นคว้า ทันใดนั้นในบรรดาหัวผีหลายร้อยหัวที่ลอยอยู่ในร้านก็ลอยมาอยู่ข้างหน้าสวีชิงกับเจ้าของร้านอย่างรวดเร็ว13หัว จากนั้นสวีชิงก็หยิบขวดใบเล็กออกมาใบหนึ่งแล้วผลักมันไป หางของเจ้าของร้านพุ่งมาพร้อมด้วยรอยเงารัดขวดใบเล็กทันทีขวดใบเล็กแตกร้าวอย่างไร้เสียงในขณะเดียวกับที่กลิ่นคาวคลุ้งกลุ่มหนึ่งแผ่ซ่านก็มีเลือดกลุ่มหนึ่งปรากฏออกมาด้วย เลือดพวกนี้เป็นเลือดจากหัวใจของผู้บำเพ็ญกลุ่มนกเขาราตรีขวดหนึ่งมีประมาณ 700-800 หยด ตอนนี้หางนั่นรัดมันเข้าไปในปากของเจ้าของร้านในขณะที่เจ้าของร้านเคี้ยวอย่างเคลิบเคลิ้มมีความสุขสวีชิงก็เห็นในเลือดจากหัวใจพวกนั้นมีเงาวิญญาณแต่ละร่างปรากฏขึ้น เป็นผู้บำเพ็ญกลุ่มนกเขาราตรีทั้งหมด ขณะที่เคี้ยวไม่หยุดนั้นเจ้าของร้านก็พยักหน้าอย่างพอใจ สวีชิงไม่พูดพร่ำทำเพลงหอบม้วนหัวผีข้างหน้าเก็บลงไปในถุงเก็บของหมุนตัวจะไปเดินต่อไปบนถนนผีทะลุผ่านสิ่งประหลาดกลุ่มแล้วกลุ่มเล่าระหว่างนั้นก็หยุดอยู่หน้าร้านหลายร้านจับจ่ายซื้อของ จนเมื่อหนึ่งคืนใกล้ผ่านพ้นไปสวีชิงหาอยู่นานในที่สุดก็หาของที่เขาต้องการสิ่งสุดท้ายเจอ นั่นเป็นร้านที่เหมือนโรงเตี๊ยมร้านหนึ่ง ในร้านนี้มีร่างมากมายมีมนุษย์มีสัตว์มีต่างเผ่ามีเงามายา ร่างเหล่านั้นล้วนถูกตะขอเหล็กแขวนไว้บนกำแพงอีกทั้งยังมีชีวิตทั้งหมด ข้างล่างมีเทียนสีต่างๆจุดอยู่เหมือนมีความลึกลับบางอย่างทำให้สิ่งมีชีวิตที่ถูกแขวนอยู่พวกนี้แผ่ระลอกคลื่นอารมณ์ต่างๆออกมา บ้างเคลิบเคลิ้มบ้างโกรธเคืองบ้างโศกเศร้าบ้างลิงโลด เหมือนร่างเหล่านั้นอยู่ในห้วงความฝันภาพมายากำลังใช้ชีวิตอยู่ในนั้น สิ่งที่ดึงดูดสวีชิงไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเหล่านี้แต่เป็นเทียนที่อยู่ข้างล่าง ของที่ร้านนี้ขายก็คือเทียนชนิดนี้ สำหรับของชิ้นนี้ก่อนที่สวีชิงจะมาก็ได้เห็นในข้อมูลการซื้อของสำนักรู้ว่าความจริงแล้วเป็นพิษประเภทหนึ่งชื่ออย่างพม่าอีกด้วยชื่อว่าห้วงภวังค์สามภพราคาสูงลิ่ว นี่เป็นเป้าหมายหลักในการมาที่นี่ของสวีชิง ตอนนี้หลังจากที่เห็นเขาก็ไม่ลังเลหยิบขวดใบเล็กออกมา4 ขวดวางไว้ข้างหน้าเจ้าของร้าน เจ้าของร้านเป็นชายชราที่ดูแล้วนับว่าปกติคนหนึ่งสวมชุดคลุมยาวสีเหลืองทั้งตัวเขามองขวดใบเล็กที่สวีชิงส่งมาพลางส่ายหน้า ในเสี้ยวพริบตาที่เขาส่ายหน้าใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนอย่างต่อเนื่องเป็นเด็กหนุ่มหล่อเหลาก่อนจากนั้นก็กลายเป็นหญิงชราที่เต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่นจากนั้นก็เป็นเด็กน้อยซุกซนแปลกประหลาดยิ่งนัก สวีชิงขมวดคิ้วขวดเลือดจากหัวใจในตัวเขามีเพียงแค่11 ขวดเท่านั้นก่อนหน้านี้ใช้ไปแล้ว5 ขวด ดูจากข้อมูลและเอกสารที่เขาได้มาพวกนั้นจะซื้อห้วงภวังค์สามภพ4 ขวดก็เพียงพอแล้ว ดังนั้นหลังจากครุ่นคิดสวีชิงก็หยิบออกมาอีกขวดหนึ่งวางไว้ข้างหน้าเจ้าของร้าน เจ้าของร้านมองสวีชิงอย่างล้ำลึกแวบหนึ่งยังคงส่ายหน้าเช่นเดิม ใบหน้าที่ซ่อนอยู่ในหมอกของสวีชิงเคร่งเครียดหลังจากนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก็หยิบขวดใบสุดท้ายออกมา แต่เจ้าของร้านก็ยังคงส่ายหน้าเช่นเดิมเหมือนรู้ว่าสวีชิงเอาทุกอย่างที่มีออกมาแล้ว ดังนั้นใบหน้าที่เปลี่ยนแปลงหลายครั้งของเขาสุดท้ายแปรเปลี่ยนเป็นว่างเปล่าหลังจากเป็นคนไร้หน้าก็ยกมือชี้มาที่หน้าของสวีชิง สวีชิงนิ่งเงียบ เขาคำนวณเวลาตอนนี้ใกล้ฟ้าสางแล้วและนึกย้อนความจำว่าตลอดทางที่ตนเดินมาร้านที่ขายเทียนมีเพียงร้านนี้ร้านเดียว ดังนั้นเขาจึงก้าวขึ้นไปก้าวหนึ่งไฟชีวิตในร่างกระพริบวูบวาบตะเกียงแห่งชีวิตลุกโชนเหมือนมีโลกอีกใบกำลังลุกโชนเผาไม่อยู่ข้างใน พลังหน้าครั่นคร้ามกลุ่มหนึ่งประตูออกมาจากในตัวเขาก่อเป็นคลื่นความร้อนร่วมกับเลือดลมมหาศาลของเคล็ดวิชาวิหองทองหลอมหมื่นวิญญาณแผ่ซ่านไปรอบๆเจ้าของร้านไม่เป็นคนไร้หน้าอีกต่อไปแต่แปลงเป็นชายชราอย่างรวดเร็วสีหน้ายิ่งเปลี่ยนไปเป็นอย่างมากเห็นสวีชิงกำลังจะลงมือเขาไม่ลังเลแม้แต่น้อยสะบัดแขนเสื้อทันใดนั้นเทียนข้างหลังก็พุ่งมาทันเจ็ดเล่มทันทีลอยอยู่ข้างหน้าสวีชิงทั้งหมด จากนั้นเขาก็ถอยไป 3-4 ก้าวสีหน้าเผยแววประจบประแจง สวีชิงขมวดคิ้วเก็บเทียนลงไปแล้วเอาขวดเล็ก6ใบนั้นไปด้วยหมุนตัวจากไปไกล ระมัดระวังป้องกันมาตลอดทางขณะเดียวกันก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงของท้องฟ้า จากเอกสารที่เขาได้มาย่านการค้าเมืองผีเมื่อเข้ามาแล้วจะไม่อาจออกไปได้ก่อนเวลาต้องรอให้ในเสี้ยวพริบตาที่ฟ้าสว่างเป่าขลุ่ยถึงจะออกไปได้ ตอนนี้ท้องฟ้าใกล้สว่างแล้วสวีชิงเดินอยู่บนถนนรอคอยเงียบๆไม่นานนักปลายขอบฟ้าก็เริ่มสว่างสวีชิงค้นพบทันทีว่าภูตผีสิ่งแปลกประหลาดทั้งหลายรอบๆและเมืองแห่งนี้โปร่งแสงอย่างรวดเร็วคล้ายว่าจะหายไป แต่ในตอนนี้เองศีรษะพระขนาดมหึมาที่ลอยอยู่กลางอากาศถูกโซ่ที่เกิดจากแขนจำนวนนับไม่ถ้วนพันธนาการเอาไว้บนท้องฟ้าใจกลางเมืองผีก็ค่อยๆลืมตาขึ้น ในดวงตาของมันแดงก่ำราวมีขุมนรกในนั้นผีร้ายมหาศาลกำลังดิ้นรนสีหน้าน่าสังเวชกรีดร้องอย่างไร้เสียง ภาพรวมทำให้คนรู้สึกปั่นป่วนไม่เป็นสุขมากและทำให้สีหน้าของศีรษะพระศรีนี้ดูเหม่อลอย ตอนนี้ศีรษะที่เหมือนชะงักค้างขยับอย่างชะงักช้าเนิบแววตาปั่นป่วนก็ทำเหมือนเช่นเคยกวาดไปทั่วทั้งเมืองผีช่วงเวลาก่อนที่ฟ้าจะสาง เมืองผีแห่งนี้ในที่ต่างๆมีเงาร่าง10 กว่าเงาที่ไม่ได้โปร่งแสงพวกเขาล้วนเป็นผู้บำเพ็ญที่มาทำการค้าแลกเปลี่ยนที่นี่กำลังรอฟ้าสว่าง ดวงตาทั้งสองของพระกวาดไปยังร่างของคนเหล่านี้ทีละคนๆจากการขยับชะงักช้าเนิบของศีรษะจนตอนที่มองมาทางสวีชิงจู่ๆมันก็สั่นสะท้านจมูกฟุดฟิตดมกลิ่นอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นในดวงตาก็วาวาบ สวีชิงก็สังเกตได้เช่นกันสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีขณะเดียวกันนั้นศีรษะพระก็พลันส่งเสียงประดุจอัศนีสวรรค์ท่วมท้นออกมา วิหกทองวิหกทองหลอมเผ่าของข้าวิหกทองทั้งหมดต้องตาย ในชั่วขณะที่เสียงนี้ดังขึ้นมาฟ้าก็สว่างแล้วเมืองผีทั้งเมืองหยุดนิ่งทันที และนี่เป็นเสียงเพียงเสียงเดียวที่สวีชิงได้ยินในคืนนี้ เสียงนี้มีพลังเกินอย่างหลังจากที่ดังขึ้นในหูสวีชิงเขาก็สั่นสะท้านไปทั้งร่างจิตวิญญาณไม่เสถียรคล้ายจะแตกสลายดีที่ร่มดำจากตะเกียงแห่งชีวิตปรากฏขึ้นในร่างของเขาปกป้องจิตวิญญาณเอาไว้นี่จึงทำให้สวีชิงฟื้นฟูกลับมา เขาไม่ลังเลใดๆทั้งสิ้นหยิบขลุ่ยออกมาทันทีแต่ที่ริมฝีปากแล้วเป่า เสียงแสบแก้วหูดังไปทั่วทุกสารทิศทันทีในขณะที่แผ่ระลอกทุกสิ่งทุกอย่างรอบสวีชิงก็หายไปอย่างรวดเร็ว เพียงแค่ชั่วอึดใจเดียวเงาร่างของสวีชิงก็ปรากฏตันขึ้นบริเวณต้นไม้สามต้นที่จัดวางก่อนหน้านี้ในป่า ส่วนเมืองผีก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยแล้ว ไกลขอบฟ้าไกลมีแสงพรายรุ้งลุกไหม้ดวงอาทิตย์กล้ากำลังเชิดหน้าประกายแสงสาดส่องไปทั่วทุกสารทิศ ในขณะเดียวกันในที่ที่ห่างไกลจากสวีชิงมากในแดนต้องห้ามแห่งนี้เช่นกันที่นั่นก็มีเมืองแบบนี้ เพียงแต่เมืองแห่งนี้ไม่เหมือนกับเมืองผีมันมีอยู่จริงไม่รู้ว่ากลายเป็นที่รกร้างไปเมื่อกี่ปีก่อนหลงเหลือมาจนถึงตอนนี้ ความมืดปกคลุมยังคงเห็นซากปรักหักพังฝุ่นธุลีปกคลุมหนาแน่น ทางทิศตะวันออกของเมืองร้างแห่งนี้ราตรีมืดเหมือนฉากม่านผืนหนึ่งถูกท้องฟ้าเปิดขึ้นอย่างสุดแรงเผยให้เห็นศาลเจ้าแห่งหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในยามราตรีจากการปรากฏขึ้นของแสงอาทิตย์บนท้องฟ้าในตอนนี้ ข้างนอกศาลเจ้ามีเด็กหนุ่มหลายสิบคนนั่งขัดสมาธิเสื้อผ้าอาภรณ์ต่างกันต่างระแวงระวังกันอย่างลึกๆเห็นได้ชัดว่ามาจากคนละที่ ตอนนี้จากท้องฟ้าที่สว่างขึ้นสายตาของพวกเขาต่างแฝงความระแวดระวังและความยำเกรงไว้จับจ้องไปในศาลเจ้า ในศาลเจ้าแห่งนั้นมีเทวรูปถือดาบองค์หนึ่ง ใต้เทวรูปทั้งในศาลเจ้ามีคนเพียงคนเดียวนั่งขัดสมาธิอยู่ คนคนนี้สวมชุดคลุมยาวสีทองที่ศีรษะสวมกวานประดับหยกใบหน้างดงามเกินปกติสีหน้ากลับเย็นชาเป็นอย่างยิ่งฉัตรที่เหนือศีรษะไม่ธรรมดารัศมีอำนาจทั่วทั้งร่างสถานฟ้า เป็นซิ่งอวินจือผู้ปราดเปรื่องนั่นเอง
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก